สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC พี่จะพาไปดูอะไรนี่ ชาวนาเขาขุดอะไรไม่รู้ค่ะ FC นี่เราไปดูกันเลยค่ะ มันเป็นหัวอะไรกันแน่วะเนี่ย เฮ้ย มันเป็นหัวอะไร ยังกับภูเขาเลยค่ะ FC เรามาดูกันเลย มันเป็นหัวมันหรือเปล่าคะ หรือว่ามันแก้วคะ FC นี่เนาะ มันเป็นไอ้หัวไอ้นี่ค่ะทุกคน เหมือนหัวไชเท้าค่ะ นี่ มันเหมือนหัวไชเท้าค่ะทุกคน แต่กลิ่นมันเลยค่ะทุกคน กลิ่นเหมือนมันสำปะหลังค่ะนี่ มันเป็นอะไรวะนี่ นี่ค่ะ โอ้โห มันหวานมากเลย หวานมากเลยค่ะ FC เนาะ พี่รู้แล้ว มันต้องเป็นไอ้นี่ค่ะทุกคน เป็นหัวนี่ หัวน้ำตาลค่ะทุกคน นี่ มันเป็นหัวน้ำตาลค่ะ FC โอ้โห มันหวานมาก หวานเหมือนมันแก้วเลย นี่ สูงเป็นภูเขาเลยค่ะ FC พี่เห็นเขาขุดเมื่อวานนี้แล้วตรงนี้เนาะ พี่ขับรถผ่าน พี่ก็ไม่กล้ากวนเขาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ยิ่งกว่าภูเขาเลยค่ะทุกคน นี่บริเวณของเขาก็ตรงนี้หมดเลยนะคะ FC พี่เห็นเขาขุดเมื่อวาน พี่ก็ไม่กล้าเข้ามา พี่เกรงใจ พี่กลัวเขาจะว่าเอาเนาะ แต่นี่พี่เห็นรถไถจอดอยู่ตรงนั้นค่ะ บังอยู่ฝั่งนั้นเนาะทุกคน นี่ค่ะ เป็นภูเขาเลย นี่เขาเรียกว่าหัวน้ำตาลค่ะทุกคน นี่มันเป็นหัวน้ำตาลค่ะ แต่ว่ากลิ่นนี่เหมือนมันสำปะหลังเลยนะ แต่ว่าเวลาเราชิมน่ะ มันหวานค่ะทุกคน มันหวานมากเลยนี่ เป็นเหมือนหัวไชเท้าเนาะ นู่นเขาจอดอยู่นั่นค่ะทุกคน พี่ก็ไม่กล้าถ่ายเขานั่นนะ อยู่ไกลๆ นั่นค่ะ รถเขาค่ะทุกคน นี่ค่ะ หัวน้ำตาลค่ะ FC มันเป็นหัวน้ำตาลแล้วก็หวานด้วย โอ้โห สุดยอดเลย ยิ่งกว่าภูเขาเลยนะคะทุกคน ดูค่ะ ยิ่งกว่าภูเขาเลยอะ่ะ โอ้โห นี่ถ้าขายหมดนี่ก็ โอ้โห ราคาเป็นแสนๆ เลยนะคะนี่ ดูกองเป็นภูเขาเลยค่ะ FC พี่ก็เห็นเขาปลูกอยู่ พี่ก็ว่ามันเหมือนคล้ายกับต้นไอ้คะน้าเนาะ หรือว่าต้นไอ้หัวไชเท้าเนาะ ใบมันอะพี่ก็ไม่เข้ามาดูนะ จนเขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และเขาก็ขุดเมื่อวานนี้เนาะ นี่ แต่เอามาชิมดูแล้วมันหวานดีค่ะทุกคน มันหวานคล้ายมันแก้วเลยค่ะ FC นี่ค่ะ แต่กลิ่นที่เราเข้ามามันอาจจะเป็นที่เขาขุดจากดินเนาะทุกคน มันก็เลยกลิ่นเหมือนกับมันสำปะหลังค่ะทุกคน แต่หัวหนึ่งนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ FC นี่เห็นไหมนี่ หัวใหญ่มากค่ะนี่ หัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ นี่ค่ะทุกคน โอเค นี่หายข้องใจแล้ว พี่ว่าเขาขุดอะไร เอ้ย เขาปลูกอะไร พอมาเห็นเขาไอ้นั่นเมื่อวานนี้ พี่ก็เลยว่าจะแวะเข้ามาถ่าย นี่ค่ะ ใบมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ค่ะ คล้ายๆ กับใบของไอ้ผักกาดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ นี่ค่ะ FC ตอนนี้เขาก็จะตากให้มันแห้งก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่เขาจะเอาไปเข้าโรงงานเนาะที่ผลิตน้ำตาลค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย